สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รอบแรกกลุ่ม D นัดแรกนะครับ ระหว่างทีมชาติออสเตรียนะครับพบกับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ จะเตะกันในคืนวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนเวลาตีสองนะครับ หรือตรงกับเช้าวันอังคารที่ สิบแปด ตามเวลาประเทศไทยนะครับที่สนามแมคูสปิลอารีนานะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทีมชาติออสเตรียก่อนละกันนะครับราฟลังลิกนะครับกุนซือของทีมชาติออสเตรียเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่หลายคน ปฏิเสธโอกาสที่จะเข้ามาคุมทีมบาเยิร์นมิวนิกนะครับแทนโทมัสทูเคิลนะครับแม้ว่าจะโชคร้ายในตำแหน่งผู้จัดการทีมชั่วคราวของแมนยูมาก่อนนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นปรมาจารย์นะครับของทางเยอรมันเลยนะครับทำงานได้ยอดเยี่ยมนะครับแล้วทีมชาติออสเตรียที่เขาคุมเนี่ยนะครับก็สามารถจะผ่านเข้ารอบนะครับในฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ คนนี้ได้ด้วยนะครับโดยจบอันดับตามหลังเบลเยียมในรอบคัดเลือกเพียงแต้มเดียวนั่นเองนะครับเก็บชนะชัยชนะได้หกนะครับเอ่อหกนัดจากทั้งหมด แปด นัดนะครับแล้วก็ทำแต้มหล่นไปเพียง ห้า แต้มตลอดรายการเท่านั้นเองนะครับในการคัดเลือกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับในการร่วมทัวร์นาเมนต์นี้เป็นครั้งที่ สี่ แล้วนะครับซึ่งในปี สองพันแปด และ สองพันสิบหก เนี่ยจบลงด้วยเอ่อเรียกว่าตกรอบนะครับโดยไม่ชนะใครเลยในรอบแบ่งกลุ่มนะครับอย่างไรก็ตามในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยก็เอาชนะมาซิโดเนียและยูเครนในรอบแบ่งกลุ่มนะครับก่อนที่จะพ่ายแพ้ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับให้กับแชมเปี้ยนอย่างอิตาลีนะครับใน ในส่วนของรอบที่สองนะครับก็คาดหวังว่าในแมตช์นี้นะครับในรอบนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์ขึ้นในกลุ่มนี้ได้นะครับซึ่งนะครับทางออสเตรียอยู่ในกลุ่ม D นะครับถือว่าหนักเหมือนกันนะร่วมกับโปแลนด์เนเธอร์แลนด์และก็ฝรั่งเศสนะครับคู่แข่งที่แต่ละทีมค่อนข้างแข็งนะเลยนะครับแล้วก็แต่ว่ารังนิกเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่มีกึ๋นนะครับผลงานคุมทีมเนี่ยได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับนั้นตั้งแต่แพ้เบลเยียม สามสอง ในรอบคัดเลือกยูโรก็เป็นชนะ หก นัดรวดก่อนเสมอสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่งหนึ่ง เมื่อ แปด มิถุนายนที่ผ่านมาก็ตามนะครับ ออสเตรียนะครับไม่มีนักเตะอย่างเดวิดอลาบานะครับจากเรอัลมาดริดซาซาคาลิสนะครับจากราฟแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็ซาเวอร์สลักเกอร์นะครับจากอาร์บีไลป์ซิกที่บาดเจ็บจนไม่สามารถติดทีมชุดนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีแกนนอตทาวเนอร์นะครับที่พลาดการฝึกซ้อมวันศุกร์ต้องเช็คฟิตอีกทีหนึ่งนะครับไปทางฝั่งทีมชาติฝรั่งเศสกันบ้างนะครับทีมตราไก่นะครับอดีตแชมป์โลกนะในปี สองพันสิบแปด นะครับที่รัสเซียเนี่ยแล้วก็คว้าแชมป์เนชั่นลีกเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะครับ สำหรับในรายการฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับกับฟุตบอลโลกเนี่ยครับในสองทัวร์นาเมนต์ใหญ่หลังสุดเนี่ยที่ฝรั่งเศสนะครับมีโอกาสเข้าร่วมเนี่ยนะครับ สองพันยี่สิบ นะครับยูโร สองพันยี่สิบ ตกรอบ สิบหก ทีม ส่วนนะครับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็แพ้นัดชิงต่ออาร์เจนตินานะครับตอนนี้นะครับเอ่อดีเจเดชองเนี่ยนะครับเป็นกุนซือเป็นคนเดียวที่ยัง มีสถิติคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกทั้งในฐานะผู้เล่นและผู้จัดการทีมโอ้โหสุดยอดเลยจริงๆนะครับและยังต้องการฟุตบอลนะครับแชมป์ฟุตบอลยูโรครั้งนี้ด้วยคือจะสร้างสถิติเลยอ่ะอย่างว่าอย่างนะคือเป็นคนเดียวที่คว้าแชมป์ทั้งตอนเป็นนักเตะนะครับแล้วก็ตอนเป็นกุนซือด้วยทั้งนะครับสองถ้วยเลยนะครับซึ่งเดชองเนี่ยเคยคว้าแชมป์มาแล้วนะครับมาดูฟอร์มการเล่นนะครับของฝรั่งเศสนะครับในรอบคัดเลือกเนี่ยนะครับมีผลงานที่ดีมากจริงๆนะครับเจ็ดนัดหลังของฝรั่งเศสทำลายสถิตินะครับโดยมีการยิงยิบรอนต้าถึง สิบสี่ศูนย์ นะครับแล้วก็กระชับมิตรนะครับสองนัดล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็เอาชนะเสมอได้ สามศูนย์ นะครับแล้วก็เสมอกับแคนาดานะครับเป็นการลองทีมแหละนะครับไม่ได้มีผลอะไรมากในวันที่เก้ามิถุนายนนะครับถือว่าผิดคาดอยู่เหมือนกันแต่อย่างว่าแหละนะครับตอนนั้นนะนะครับทางฝรั่งเศสก็ลองทีมนะว่าจะเอาใครไม่เอาใครนะครับตัดใครดีนะครับแล้วก็จะมีอาการบาดเจ็บอย่างคิริสโกมองนะครับนี่ที่ป่วยเมื่อต้นสัปดาห์นะครับแต่น่าจะพร้อมลงสนามแหละนะครับส่วนเอ็มบัปเป้นะครับก็น่าจะพร้อมลงสนามนะแม้จะมีการบาดเจ็บกับลักเซมเบิร์กก็ตามไม่รู้ว่าเป็นเอ่อเรียกได้ว่าซ่อนกลเม็ดเคล็ดอะไรไว้หรือเปล่านะครับสำหรับออเรเลียนชูอามินีนะครับของเรอัลมาดริดนะครับก็ยังคงรักษาการบาดเจ็บอยู่นะครับอาจจะพลาดนะครับนัดแรกเหมือนกันแต่ว่านัดที่สองที่สามอาจจะลงได้ก็ได้นะครับ Head to Head ที่น่าสนใจนะครับเคยเจอกันมาแล้ว ยี่สิบห้า ครั้งออสเตรียชนะ เก้า ฝรั่งเศสชนะ สิบสาม เสมอกันไป สาม ครั้งสุดท้าย สองพันยี่สิบสอง ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับฝรั่งเศสชนะ สองศูนย์ Ranking ล่าสุดนะครับออสเตรียอันดับ ยี่สิบห้า นะครับฝรั่งเศสอันดับที่สอง ฝรั่งเศสเนี่ยไม่แพ้ใครในเจ็ดนัดหลังสุดนะครับแล้วก็มีโอกาสยิงอย่างน้อยหนึ่งลูกนะครับตลอด สิบเจ็ด นัดหลังสุดเลยทีเดียวนะครับออสเตรียนะครับมีค่าเฉลี่ยในการยิงประตูนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด ประตูต่อนัดส่วนฝรั่งเศสอยู่ที่ สองจุดห้า ประตูต่อนัดนะครับนักเตะที่น่าจับตามองนะครับทีมชาติออสเตรียนะครับมาเซลซาบิเซอร์กองกลางวัยสามสิบปีจากสโมสรดอร์ทมุนด์นะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยกลับมาฟอร์มดีอีกครั้งแล้วก็ หลังจากที่ย้ายมาเล่นกับดอร์ทมุนด์เนี่ยนะครับก็ฉายแววเด่นในนะครับตัวทำเกมในแดนกลางนะครับโดยได้เล่นตำแหน่งกลางรับลงเล่นไป สี่สิบ นัดยิงไป หก ประตูจ่ายอีกเก้านะครับพาดอร์ทมุนด์ก็ถึง นัดชิง ยู ซี แอล ด้วยนะครับไปทางฝั่งฝรั่งเศสกันบ้างนะครับเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากคลียัน เอ็มบัปเป้นะครับกัปตันทีมวัย ยี่สิบห้า ปีปีกนะครับนักเตะคนใหม่นะของเรอัลมาดริดนะครับเพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนะนะครับก็คงไม่ต้องพูดกันมากว่าทำไมเขาถึงอยากย้ายออกจากลีกเอิงเพราะฤดูกาลนี้เนี่ยลงเล่นให้ปารีสแซงต์แชร์แมง สี่สิบแปด เกมยิงไป สิบสี่ ประตูและจ่ายอีก สิบ คือมันเป็นราชาของลีกเอิงไปแล้ว <laughs> นะครับสำหรับเอ็มบัปเป้ไปหาความท้าทายนะครับถูกที่สุดเนาะต้องการแชมป์ใหญ่กว่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ยู ซี แอล นะครับหรือว่าถ้วยใหญ่กว่านี้ด้วยนะครับตอนนี้ผลงานกับทีมชาตินะครับ เจ็ดสิบเก้า นัด สิบเจ็ด ประตูและจ่ายอีก สามสิบสามสถิตินี่โคตรสุดยอดเลยครับเพิ่งอายุ ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นนะครับในนัดนี้นะ ไปเริ่มกันที่ออสเตรียก่อนละกันนะครับออสเตรียของราฟ รังนิกเนี่ยนะครับยังถือว่านะครับมีตัวผู้เล่นที่นะครับครบครันในมือแต่อาจจะมีขาดหลักๆไปบ้างนะ สองสาม คนอย่างที่บอกไปนะครับน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูหนึ่งเป็นพาทริกเพนส์นะครับจากบรอนสโมสรบรอนบี้นะครับหลังสี่คนแบ็คขวาสเตฟานพอสจากโบโลญญาเซนเตอร์ฮาฟจะเป็นเควินดันโซคู่กับมักซิมิเลียนโวเบอร์นะครับแบ็คซ้ายเป็นฟิลิปนะครับเอ่อฟิลิปเอ็นเวนาจากไมล์ศูนย์ห้านะครับกลางรับสองคนใช้นิโคลัสไซวาลนะครับคู่กับฟิเลียนกริสลิกนะครับกลางรุกสามคนนะครับคอลลาไลเมอร์นะครับจากไบเยิร์นมิวนิกนะครับตรงกลางจะเป็นมาเซลซิบิเซอร์และทางซ้ายเป็นคริสตอฟบัตกันเนอร์นะครับกองหน้าตัวเป้ามิชิเอลกิกอริจากไฟบวกนะครับ มาดูทีมชาติฝรั่งเศสกันบ้างนะครับ ก็น่าจะ full team แหละนะครับ <laughs> ดูจากตัวผู้เล่นแล้วนะครับหลักๆคืออยู่กันครบเลยทีเดียวนะครับชุดนี้น่ากลัวมากๆนะมีโอกาสถึงเข้าชิงเลยนะครับดีดีเย่ดอชองคุมทีมมานานนะครับนักรู้จักนักเตะของเขาเป็นอย่างดีนะครับจะมาในระบบ ที่ใช้มาประจำคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นไมค์เมนยองนะครับมือหนึ่งจากเอซีมิลานนะครับหลังสี่คนนะครับแบ็คขวาเป็นชูกุนเด้จากบาร์เซโลนานะครับเซนทรัลสองคนนะครับวิลเลียมสลิบากับดาโยอุปาเมกาโนนะครับของไบเยิร์นมิวนิกทางซ้ายเป็นนะครับเทโอเอร์นันเดสนะครับทีโอเอร์นันเดสจากเอซีมิลานกราฟสองคนเอ็งโกโลเต้กลับมานะครับมาช่วยคุมเกมนะครับจะยืนคู่กับราเดียราบิโอนะครับกลางลูกสามคนนะครับทางขวาเป็นอุสมานเดเบเล่นะครับตรงกลางอองตวนกริสมันทางซ้ายคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับหน้าเป้าใช้มาคัสตูลามนะครับ ทัศนะนี้นะครับยังไงฝรั่งเศสเนี่ยเป็นต่อมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าน่าจะนะครับมาเล่นแบบประคองตัวไว้ก่อนนะครับคือประคองตัวที่นี้คือว่าอาจจะไม่ได้ผลีผามนะครับแต่ก็ยังมีโอกาสชนะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าออสเตรียเนี่ยที่มีทางราฟ รังนิกคุมเนี่ยนะครับเขาจะเป็นบอลระบบนะครับเน้นแท็กติกเนี่ยนะครับก็ไม่น่าจะเจาะได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นทายผลว่าฝรั่งเศสชนะแหละนะครับแต่ชนะไปแค่สองประตูต่อหนึ่งนะครับหากชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ของน้องเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับ เพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม และคาดการณ์ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วยนะครับเรามีประสบการณ์นะครับทั้งการเดินทางไปดูบอลด้วยตัวเองมากกว่า หนึ่งร้อย แมตช์นะครับฟุตบอลโลกไปมาแล้วนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับฟุตบอลสเปนนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเราก็ไปกันมาแล้วนะครับแล้วก็ทริปนี้นะครับจองกันมาทั้งหมด แปด ท่านนะครับใครยังลังเลอยู่นะครับยังไงเนี่ยสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับที่ ไลน์ แอท โก ทู สเตเดียม ได้เลยนะ